การสาธิตการลงโปรแกรมนะครับ SolidEdGA นะครับ 2020 นะครับ เป็นตัวอัปเดตนะครับ ถ้าลูกค้าที่ใช้ 2019 แล้วก็ให้ทำการนะครับ เริ่มแรกก็คือไปดาวน์โหลดมาจากลิงก์ของเว็บไซต์เรานะครับ ก็คือดาวน์โหลดมาไว้อยู่ที่คอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไฟล์จุด RAR นะครับซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะมีไฟล์อยู่ในนี้ 1 อันนะครับผม นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ install นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับทำการ install SolidEDGA SHINING 3D 2020 เนี่ยนะครับ ต้องทำการ uninstall ตัว 2019 ออกก่อนนะครับถ้าใครใช้ Windows 10 นะครับ ให้มาที่ Search นะครับ Search Box นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Control นะครับ Panel มันจะขึ้น Control Panel ตัวนี้มานะครับ คลิก นะครับที่ Control Panel นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Uninstall นะครับผม มาหาโปรแกรม SolidEdGA นะครับ 2020 ของเรานะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ โทษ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 นะครับ เป็น SolidEdGA 2019 นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ทำการ uninstall นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ uninstall เลยครับ ก็กดที่เลือกที่ ตัวโปรแกรมที่ uninstall นะครับ แล้วก็กด uninstall ตอบ yes ไปนะครับ ครับตอบ yes ไปนะครับ จากนั้นก็มา remove ตัวนี้นะครับ SolidEDGA SHINING 3D นะครับ 2019 ก็ uninstall ออกเหมือนกันครับ ตอบ yes ไปนะครับ ตอบโอเคไปครับ โอเค โปรแกรมก็จะออกทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เอา 2 ตัวนั้นออกไปนะครับ ครับ ก็พอเราดาวน์โหลด ไฟล์นะครับ จากหน้าเว็บไซต์ของ FASTTECH แล้วนะครับ ตามลิงก์นะครับ ก็จะได้ไฟล์ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นไฟล์ WinZip นะครับ มันจะเป็นไฟล์ WinRAR นะครับโทษทีนะครับ มันเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ .rar แต่ว่า WinZip ก็สามารถ เปิดไฟล์อันนี้ได้นะครับ โดยวิธีการก็คือให้ ทำการดับเบิลคลิกหรือคลิกขวาก็ได้นะครับ ก็ อันนี้ผมดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเกิดหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าผมคลิกขวานะครับ ก็ให้คลิกขวาแล้วให้หาว่าแยกลงที่นี่นะครับ ใครอาจจะแยกลงในไดรฟ์ D อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ตามชอบใจนะครับ แต่ว่าผมจะแยกลงที่นี่นะครับ เราก็จะถามรหัสนะครับ หรือดับเบิลคลิกเนี่ยก็จะถามรหัสอยู่ดีนะครับ ถ้าดับเบิลคลิกเนี่ยนะครับกดโอเคนะครับ ก็จะสามารถคลายซิปได้นะ ถ้าใส่รหัสผิดก็จะคลายซิปไม่ได้นะครับ ก็ให้พิมพ์ให้ถูกนะครับ พิมพ์คำว่า โอเค ก็จะทำการคลายซิปจนเสร็จนะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์เนี่ยที่ออกมาเนี่ยที่อยู่บนหน้าจอก็สามารถเตรียมพร้อมที่จะ install ได้แล้วนะครับ ในโฟลเดอร์ที่ผม คลายไว้ก็จะมี SolidEdge 2020 ตัวนี้นะครับ ก็ทำการ install นะครับ โดยให้เราทำการเสียบ dongle ด้วยนะครับ dongle ของ SHINING นะครับที่ให้มานะครับ เสียบ ไว้กับ USB นะครับ แล้วให้มีไฟปรากฏนะครับ ถ้าไฟไม่ปรากฏอาจจะต้อง restart นะครับไฟปรากฏขึ้นนะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ อันนี้ไม่ต้อง สงสัยนะครับ ก็คือไฟดับมันยังไม่ activate นะครับ ก็แต่ว่าเสียบแล้วเนี่ยมันต้อง detect ได้ยินเสียงนะครับ การเสียบอุปกรณ์นะครับ จากนั้นก็ทำการ install ตัวนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ run as administrator นะครับ ทำการ install ตัวนี้เข้าไปนะครับ ครับก็จะมีการลงภาษา C เข้าไปด้วยนะครับ ขึ้นหน้าต่างนี้ก็ทำการติ๊กนะครับ อันนี้จะขึ้นชื่อของ PC ที่เราใช้นะครับ ให้ติ๊ก agree นะครับ แล้วก็เซตเป็นหน่วย ISO metric นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเซตอะไรนะครับ ก็ทำการ install เข้าไปครับ
ไอ้เหี้ยหลังโดนระเบิดไอ้เหี้ยผบ.ทบ.ผบ.ตำรวจลงพื้นที่ผบ.ทบ.ที่ยังติดเหรียญพิเศษไอ้สัส
อะไรนะ
นี่ไง ที่ตาย คนนี้เนี่ยที่ต้าบอก
จากนั้นก็มาขึ้นตรงนี้นะครับ ก็กด finish นะครับ กด ตัวนี้กด finish ด้วยนะครับ ก็ จะได้ไอคอนตัวนี้มานะครับ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ เปิด นะครับ โปรแกรมจะต้อง ตอบ yes ครับ โอเค โปรแกรมก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ ใช้ balance default นะครับ กดโอเค
ฮัลโหล
นะครับ แล้วก็ทำการ new นะครับ โปรแกรมลองเปิดดูนะครับ เป็น new นะครับ ISO part นะครับ เข้ามา โอเค ก็ โปรแกรม SolidEdge นะครับ 2020 นะครับ SHINING 3D นะครับ Edition ก็จะ เปิดได้ปกตินะครับ ก็ทำตามวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็ถ้าหากมีอะไรสงสัยก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ support and sale นะครับ 086 ครับ 325 5317 ครับผม ส่วน คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป training นะครับ เบื้องต้นนะครับ ครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ เป็นการติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวใหม่อัปเกรดนะครับ ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ